สวัสดีครับ Ningky Style ครับผมเรากลับมาอีกแล้วครับกับสภาพ ผมยาวลุงลังกระเซาะกระเซิงมันเงาะป่าไปแล้ว
หลังนก
พูดมันยาวเร็วนะผมกูเนี่ยยาวเร็วเร็ววันนี้เรามาตัดผมนี่ว่ะ
จะให้เบนตัดเหรอพี่
เออเบนซ์บาร์เบอร์
เบนไม่เคยตัดผม
เป็นตัดผมไม่ได้
มันบอกแล้วว่ามันไม่เคยตัดผมก็เลยจะให้มันลองตัด
ใครอยากเห็น skinhead ก็กดรอดูคลิปยาวๆไว้เลยครับทุกคน
วันนี้เราจะมาเสี่ยงกันโดยที่จะให้น้องเบนซ์เป็นคนตัดผมเบนซ์บาร์เบอร์
เบน
โบมั่นใจฝีมือน้องว่าผมแก้ทรงได้เปล่า
ไม่ได้โกนอย่างเดียวหนูรับจบ
หวังว่าเราจะไม่ได้กลับบ้าน
มีคนรับจบว่ะ
แบบ skinhead โอเคเดี๋ยวเราไปตามช่างเบนซ์บาร์เบอร์กันว่าว่างหรือเปล่าวันนี้เราจะได้ทรงผมไหนกลับบ้านไปดูกันแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วฟูแล้วพุทธยาวเร็วมากเลยนะคือกัดรอบที่แล้วอ่ะไม่ถึงเดือนเนี่ยนี่ขึ้นมาประมาณเซนหนึ่งได้แล้วอ่ะ
ขอถ่ายรถตู้ครับ
โคตรยาวโอเคไปตามช่างกันก่อน บุญไปตามหาช่างตัดผมก่อน ถามถ่ายบิวดีกว่าบิวมึงมั่นใจไหมว่าเบนซ์จะตัดผมได้ ใช่เหรอ
เออ ลุมกันเลยเบนซ์บิวเบนซ์บิวบาร์เบอร์
เอางั้นเลยเหรอ
ขยี้หัวเดียวได้แน่นอนตระกูลนี้เขาคาบกรรไกรคาบหวีซอยออกมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว
เฮ้ย
นี่ตระกูลนี้ทำผมกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษกาลยุคยุคแบกหีควายยุคยุคนายจันหนวดเขี้ยวนี่เขาเป็นคนโค้งหนวดกันเองเลย
โห ดูดูหน้าไอโบไอโบไม่ค่อยมั่นใจ
จริงนี่เขาเปิดร้านทำผมกันมา
ไอ้เหี้ยตัดตัดไปแบตเตอรี่แบตหมดไม่เอานะ
อืมไม่มี
อ
มีกินมีใช้นี่เพราะเพราะผมเพราะเล่นหัวล้วน
ืม นี่ดูหัวยิ้มนี่ฝีมือโบ
ๆเล่นเออแก๊งเล่นหัวกระบาล
เฮ้ย ได้ดิก็มีอนาคตนี่
แน่นอน
คุณว่าผมจะมีอนาคตไหมครับกับทรงผมที่จะให้
หรือจะให้พี่เจี๊ยบตัดอ่ะ
Skinhead
หรือจะให้พี่เจี๊ยบตัด
ฮะ แต่พี่เจี๊ยบหายไปนานแล้วนะ
skinhead
พี่เจี๊ยบตัดได้ที่ไหนแล้วแหว่งไปข้าง
ไม่พี่เจี๊ยบหายไปนานแล้วนะ
เออ
พี่เจไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาเลิกกันแล้วไง
เอาเขาเลิกกันแล้วเหรอเลิกกับผัวผัวเขานะที่ขับแต่รถนะ เฮ้ยพี่พี่เจอพี่เจี๊ยบครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ย
เออว่ะไม่เจอเมียมาที่มา
สี่สี่ สี่วันที่แล้ว
นี่นี่ทุกวันนี้เวลาไปไหนนี่ต้องห้อยเขาไปด้วยนะ
อืม
เออดูแลดูน่าสงสารโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาช่างตัดผมก่อนอยู่อยู่ไหนไม่รู้
ได้ เออได้
สวัสดีครับช่างเบนซ์ป่ะครับเนี่ยนี่ช่างเบนซ์บาร์เบอร์ป่ะครับ
ทำไม
ผมผมพร้อมที่จะตัดผมแล้วครับ เฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ยไม่ไม่ถ่ายอย่างอื่นก่อนนะให้เวลาให้เวลาเตรียมพร้อมไม่ถ่ายอย่างอื่นก่อน
ไม่ไม่ไม่ให้เวลาทำใจให้เป็นตัดผมอะ
ทรงทรงอย่างนี้นี่ต้องต้องดีไซน์เป็นทรงไหน
ส่งไงรวยอะ ไอ้รวย ทำไงวะ
ทรงไอ้รวย กูหัวแรกเอาแล้วกู
ใช่หัวแรก
ลางกูไม่ดีแล้ว เฮ้ยอาจจะ work เดี๋ยวลองดูโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนแป๊บ ว้าวตากลัว
เอ๋ใครเอ่ย
ไปนอนทับอะไรมาเนี่ย
กบอตะกัว เอเลี่ยน
เฮ้ย
กบอ
ไม่
ไม่
ตะกัว
ไอ้
ตัวเองอะไปนอนทับอะไรมา
ไอ้นี่นี่ว่าประสิทธิโชค
ประสิทธิโชค
เออ
เอ้ยประสิทธิโชค
เอเลี่ยนดาวอะไรวะเนี่ยเอา
โอ้ย
อีกตัวหนึ่งตะกั่วอีกตัว
เอเลี่ยน
ตายแล้ว
หนึ่งตัวทอง
เออใครเหมือนเรา
รางวัลแล้วเป็นตัวเงินตัวทอง
เราโอเคสุดแล้ว
ตัวทอง
very good
อ๋อ
หูข้างซ้ายเอาไว้ด้วยนะ
แน่ใจคิดคิดเนี่ยตอนนี้คิดยังทันนะให้ไปตัด
โอ้ ไม่น่าทันแล้วกูว่า
ทัน
ตัดผมไหมพี่
หน้าตาเหมือนไอ้เนี่ย
ตัดผมป่ะ
ปกติใส่ข้างไหนอะ รู้ว่าไม่รู้
ไม่รู้ เบลนั่งดูไว้นะจะได้แก้ถูกรู้ว่ากูไม่มั่นใจเบนเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวมึงดูนี่ตัวจริงนักล่ารอยยิ้มตอนแรกก็ยิ้มพอตัดเสร็จแม่งยิ้มหุบไปดู
เดี๋ยวคอยดูพี่น้อง
แม่งนักล่ารอยยิ้มไอ้สัตว์ อะ
เริ่มจากตรงไหนดีอะ ฮะ
ชิบหายแล้วมึงถามแปลกๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าขำดิมึงอย่าตัดไปขำไปดิไอ้บิวอย่าทำหน้าอย่างนั้นดิมึงทำหน้ามั่นใจไอ้เบล
เออเดี๋ยวมันก็ดีเองอะ
บิวมึงเอาแบตเตอรี่มาชาร์จแบตรอเลยเชื่อกู skinhead มาแน่โอ้โอ้เฮ้ยมันมันดูกินเยอะจังวะเบน มันดูไม่ค่อยๆกินเลยมันดูกินไปเยอะมากนะ นี่ขนาดมึงไม่มั่นใจแล้วมึงก็ขยันตัดจังเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชูชาติเมซิ่งคาร์ครับผม
เฮ้ยอะไรใครเสียงดังเลยวะ
รื้อรถกันอีกแล้วแต่รถในวันนี้ที่รื้อไม่ใช่รถเราอีกเช่นเคยมาดูดีกว่าว่าวันนี้จะรื้อ
โบ ช่วยด้วย
ใช่เหรอเบนเหมือนกันเออพี่โบ ทำไมท่าทางมันเก้ๆกังๆอะพี่
ดูมัน เฮ้ยเอาดีๆ
ดีแล้วน่ะ
เฮ้ยใจเย็นๆ
ผมพี่น้องเบล
ฮัลโหล
เฮ้ยหล่อแล้วอะ
มึงเห็นหน้าตัวเอง ตัดตรงนี้เสร็จจะกลายเป็น
ไม่ห้ามห้ามไปตัด skinhead นะ
กูจะไปตัด skinhead ทำไมรู้สึกว่าซ้ายขวามัน
ไม่เข้ากัน
ไม่ไม่ balance เลย จะไปโกนจะไปตัดผมทรงนักเรียน
อย่าได้ไหม
มึงอย่ายิ้มดิมึงยิ้มทำไม ยิ้มมึงเข้ามาดูก่อน เล็งมาแบ่งผมให้มันก่อนเร็วๆ เห็นไหมเห็นตาพี่ไหมตาพี่เริ่มแดงแล้วเห็นปะ ไม่ใช่ผมมันแทงตานะพี่กำลังจะร้องไห้
บิว เอายางมา
อือหือแบตเตอเลี่ยนก็จะขิดน้องน้องเคาะเคาะใส่ผมมาจากแบตเตอเลี่ยนหน่อยเออมันจะกินไงเรา เฮ้ยเริ่มเป็นส่งไว้เริ่มเป็นส่งไว้
ผมหาย
อ้าว ไม่แบ่งนี่
ผมผมกูอยู่ไหน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแบตหมด แบตหมดพี่น้อง
โอเคเอาแล้วไง
แบตหมด
เฮ้ยไม่แบ่ง
แบ่งแล้ว
ไม่ใช่ว่าพอแห้งปุ๊บแม่งตั้งเป็นแผงขึ้นมาอย่างนี้นะโคตรเท่นะ เนี่ยตอนแรกจะบอกว่ามันเปิดข้างแต่เห็นแบตเตอรี่แล้วไม่น่าจะเปิดได้
ไม่เปิดแล้ว
ตอนนี้เราก็ ตัดผมโดยใช้ช่างสองคน นี่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งจะเคยใช้ช่างสองคนตัดผมวันนี้นะบิวหูเอาไว้ก่อนนะ เสียวแล้วกันเอาเว้ยฝั่งหนึ่งแบตเตอรี่ฝั่งหนึ่งกรรไกรจะดูว่าฝั่งไหนจะสั้นกว่ากัน มึงนัดกันก่อนนะยาวเท่าไหร่เอาอะไรยังไงอ่ะโอ้เป็นเรื่องที่น่าลุ้นเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จดีกว่า แล้ว สิ่งที่เราคาดหวังไว้มันก็เกิดขึ้นครับ แบตเตอรี่เราแบตหมด
ใช่แบตเตอรี่แบบ
แบตเตอรี่กูแบตหมดนี่นี่มีมีมีลูกค้าเข้ามาอีกแล้วอากู นี่
นั่งเรียงไงเลย
เบนบิลบาร์เบอร์
บาร์เบอร์จริงป่าวะ
ที่จริงแล้วเป็นเบนเบนบิลโบบาร์เบอร์นะข้างซ้ายแล้วก็ดูแบบสั้นๆนะ แล้วดูข้างขวา ยาวๆหน่อย ไอ้กระจกนี้เอาไว้ไหมวะเบน
ไหน
ไปไกลเลยเนี่ยไปไกลเลย มีความใกล้เคียงว่าจะได้
ไม่แบตเตอรี่น่ะมันต้องใช้อีกแบบนึง
เอาแล้วแล้วแล้วจะมาทรงไหนวะเนี่ย ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็กลับมาแล้วสรุปว่าแบตเตอรี่อันแรกที่มันไม่ค่อยมีแรงนั้นคือ
ของหมาของหมา
ดีมาก ที่เห็นเราตาแดงนี่ไม่ใช่ผมเข้าตานะทุกคนเรากำลังร้องไห้เสียใจอยู่ แต่ปัญหาของเบนซ์ตอนนี้คือต้องทำให้ซ้ายกับขวาเท่ากันก่อน
ใช่
เป็นเรื่องที่ยากเดี๋ยวเราไปเอาใจช่วยเบนซ์กันว่าจะเท่ากันไหม โอ้ข้างหลังบอกว่าเย็นหู
จะได้ใช่ได้
ข้างหน้านี่เย็นทั้งหัวยังไม่พูดเลยเลย ดีๆดีๆอีหนู
ดี
ไอ้มันก็จะเท่ากันแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไง
ตอนหลังนี้สบายใจได้ออกมาแล้วสวยอยู่อยู่ในบ้านได้เดี๋ยว
กำลังแก้
เออเออใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้ว
ท่าเขาท่า
มันดูดีอยู่
เขาท่าเขาท่า
เบนซ์
ดูแถบนี้ก่อน
อาอากูตัดข้างหลังเสร็จแล้วนะ
ฮะ
กัน
เออ
ใช้ได้ใช้ได้
ไอไอฝั่งนู้นไอคลิปไอไอยิ้มไก่โบไปคลิปสองแล้วนะเอาเอาหัวกลับไปตัดที่ห้องไหม
เรื่อยๆพรุ่งนี้ก็ยังไม่เสร็จ
เออไปเลย
โอ้โหตายแล้วกู
เอางั้นไป
อย่าดิเดี๋ยวก็แหว่งหรอก เออ
เออได้
ไอ้ได้อยู่
ไอต่อไอต่อไอต่อหน้าก็ได้อยู่
ได้อยู่
ได้ได้ได้
ได้อยู่ที่แปลว่า
ได้
ตอนนี้ช่างเชิงมือสั่นหมดแล้ว
เออใครสนใจมาได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบมาพิจารณาตัวเองก่อนค่อยๆคิดอย่าวู่วาม
ใครใครสนใจก็ก็มาตัดได้นะ
เป็นวัยรุ่นอย่าวู่วาม
มาเถอะร้านนี้มาตรฐานไม่ต้องกลัว
อืม เดี๋ยวเขาฟ้องสคบสคบกันอีกตัวตัวตัวเหล็กกันหมด
แล้วก็คิดค่าตัดถูกด้วยนะไม่แพง
อืม
ข้าวมื้อหนึ่งก็พอ
เออข้าวมื้อเดียว
พิจารณากันดีๆ
เออ
ไอ้ที่เห็นไอ้ที่เห็นนั่งอยู่ในโดนบังคับ
โอเค โอเครอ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 ทั้งคู่เลย
ใช่แล้วทุกคนนี่แหละทรงที่เราต้องการ
จริงเหรอ
ใช่ข้างบนปล่อยยาวเสร็จได้ ข้างๆก็ นี่ยาวบ้างสั้นบ้างเท่ๆป่ะเห็นตรงนี้ป่ะ
อืม
อันนี้คือสีไม่เท่ากันเฉยๆนะจริงๆมันไม่ได้แหว่งมันก็ปรับใจตัวเองไปงั้น เออเท่ดิเหมือนผมมันมีมิติเหมือนมันมีไฮไลท์อ่ะ นี่คือการตัดผมที่นานที่สุดในชีวิตนะครับก็
ยังไม่เสร็จ
กินไว้อ่ะฮะ
ยังแบบ เก็บรายละเอียดหน่อย
จะสองชั่วโมงแล้วเบน
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
จะสองชั่วโมงแล้ว อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปตัดกันต่อเดี๋ยวเสร็จแล้วเข้ามาดูทีเดียว ตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นไม่ไม่ไม่ต้องสั้นมากนะ
ไม่สั้นไม่สั้น
อันอันนี้อะไรอ่ะอันนี้คือซอยเก็บปลายหรือเล็มหรืออะไรเนี่ย
ซอยซอยซอย
ซอยซอย
โอ
ต้องสับให้มั้นบางๆไง
ไม่น่าเชื่อตัดเป็นทรงด้วยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องต้องซอยต้องซอยให้แบบซอย
เอ้าทำไมอ่ะ
เฮ
มันบางๆหน่อยซอยซอยให้บางๆอ่ะ
้ย
เออ
เป็นทรง
ซอยให้บางๆ
ผมมันหนา
อ่ะ
อืม
เออ
แต่แต่อย่าเปิดเข้าไปอย่างนี้นะ
ให้มันหนา
เออ
เออเดี๋ยวเขารู้ เฮ้ยเท่เท่เป็นเป็นงอนดีๆเป็นงอนดีอย่าสั้นมากเป็น
ไม่มากโหยังไม่ทันตัดเลย
โอ้
ยังมันจะไม่บางมันตอนนี้คือผมมันยังหนาอยู่
พระเจ้า
เออผมโคตรหนาเลย
เราดูดีได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ผมยังหนาอยู่
ก็หนาๆดีแล้ว
ฮะ
คุณสนใจเป็นลูกค้าไหม
จะดีเหรอวะ
เอออิโซเกะ เออ
นี่ไง
นี่
นี่เลย
ตัดทีหลังเสร็จก่อนด้วยคนเนี้ย โอ้
โอ้ยผมไม่เหมือนกันน่ะ
มันซอยกระไถไถ
ไม่ต้องบางมากได้ลูกพี่ชอบหนาๆ
นั่นน่ะได้แล้ว
พี่ชอบให้มีวอลลุ่ม
โอเคโอเค
โห
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ดีขึ้นเยอะ
อืมดีกว่าหัวปู
ดีกว่าตอนหัวฟูอ่ะ
อืม
เออ
ใครบอกว่าดีขึ้นเยอะ
หลังจากที่เราซอยเสร็จแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันดูดีขึ้นเยอะ เอ้ย
ผู้ชาย
ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาทันที
มันทำจะมาเรียบร้อยไปนู่น
คุณสำราญคุณสนใจไหม
เกิดยัง
ฮะ
คุณสนใจตัดไหม
เท่าไหร่ครับ
เนี่ยอิโซเกะนะ
เอามือหนึ่ง
เท่าไหร่ ฮะ
เอามือหนึ่ง
หนึ่งเอ็ม
มื้อหนึ่งเหรอ
อืม
เหมาร้านเลยใช่ไหม
หนึ่งเอ็มอ่ะ
ใช่
เออ
ไป
ปิดร้าน
ฮะปิดร้านเลยเหรอ
เออ
ต้องปิดร้านเลี้ยง
นี่ดูดูอากูนี่ตัดทีหลังเสร็จก่อนด้วย
ปิดร้านเลย
เออ
อุ้ย
โอ้โหนี่จะสองชั่วโมงแล้วเนี่ย
นี่มันต้องมันต้องเนี่ยขีดตรงนี้เอาออกนี่เนี่ยคือคือข้างบนเนี่ยมันมันยังหนาไปมันไม่ได้
เอออยากออก
อืมอย่าอย่าไปฟัง
นี่มันจะหนาๆ
เขา
เขา
เนี่ย
จะจะเอาหนาๆไง
ต้องขีดขีดเนี่ย
อย่าไปฟังเขาอย่าไปฟังเขา
ก็เขาชอบหนา
นี่ผมชอบแบบนี้
แล้วจะตัดทำไมถ้าจะเอาหนา
เราอะเหลือน้อยแล้วนะ
ๆฮะ
เราเหลือน้อยแล้วนะ
เฮ้ยเยอะเยอะ
มันเหลือน้อยแล้วนะมึง
เว้าเว้าไปเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเยอะ
เนี่ยเถิบไปเนี่ยสำราญอ่ะ
เยอะเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่
ได้ได้ได้สวย
โอ้ไม่น่าเชื่อเบนซ์ตัดผมเป็นทรง แค่แค่ได้อยู่ที่แปลว่า
ๆได้อยู่ เฮ้ยข้างหลังไม่เหมือนพี่หน่องเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ใครวะ
เฮ้ย
ดาราเกาหลี
เฮ้ย เอาแล้วเรียบร้อย
ลูกค้าหน้าใหม่ทั้งนั้นเลยถ้าเปิด
อืม เฮ้ยก็มันก็โอเคอ่ะ อืมมีมีอะไรฝากถึงลูกช่องมั่ง
ป่าฝากกดติดตาม โบเป็นบิวพาแซ่บ
โบเบนบิวพาแซบเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับเป็นช่องพันธมิตร
เยี่ยมไหม
โอเคเดี๋ยว อี พี นี้เราต้องไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ามาดูว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อ แต่เบื้องต้นก็โอเคแล้วแหละเฮ้ยเบาๆเลยเนี่ยโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยไปก่อนบาย